ไม่เป็นไร
ลม ขาสั่นแล้วพอแล้วเอ้า แค่นี้แหละ
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้กำนันบรูไนมาเยี่ยมบ้านอีกแล้วครับอยู่ช่วงกำนันเยี่ยมบ้านครับวันนี้มาเยี่ยมพี่สาว คนสวยของ มอลล่าครับเพราะว่าที่นี่มีผู้หญิงอยู่คนเดียวแกสวยที่สุดไม่ต้องเถียงกำนันนะครับเพราะว่าสวยที่สุดแล้ว
เถียงไม่ได้
มาวันนี้ครับมาเยี่ยมบ้านพี่วันครับ มาเดี๋ยวไปรู้จักกับพี่วันครับสวัสดีครับพี่วันครับสวัสดีครับนี่แหละครับพี่วันคนสวยของเราครับพี่วันนี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
สวัสดีจ้า อยู่สุพรรณ
นี่
อยู่สุพรรณจ้า
เดี๋ยวบ้านเดียวกับกำนันครับ
อยู่บ้านเดียว
คนสุพรรณหน้าตาจะดีครับเชื่อกำนันครับเนี่ย
เออ
พี่วันนี้ก็จะทำ ปลาส้ม
ส้มปลาทู
ปลาทู
แล้วก็อะไรห้าอย่าง
แหนม
แหนมหมูส้มเนื้อ
อ่า มีทุกอย่างครับ
อย่าง
อร่อยทุกอย่างไส้กรอก
ค้าสั่งมาได้หมด
ไส้กรอกแคบหมู เดี๋ยวกำนันจะโชว์รูปให้ดู
ข้าวใหญ่ ข้าวใหญ่
วันนี้เรามาที่บ้านพี่วันบ้านพี่วันนี้จะมี เศรษฐกิจพอเพียงครบทุกอย่างเดี๋ยวกำนันจะพาไปดูไปครับ แต่ขออนุญาตนะครับพี่วันเดี๋ยวผมจะพาดู
จ้าดูเลย
นี่ครับ นี่ ล้าวไก่ เพียบ อันนี้เป็นไก่อะไรครับพี่วันไก่ชนใช่ไหมครับ
ไก่โชนจ้า
โอ้ไก่ชนก็ที่นี่ก็มีชมรมไก่ชนเหมือนกันนะครับ ไก่ชนนี่ก็ จะไม่ขายนะครับจะแค่จะเลี้ยงไว้เล่น <laughs> แล้วก็มีบางตัวที่อ่าแบบใช้ไม่ได้หรือรูปลักษณ์ลักษณะไม่ผ่านก็ก็มีแบ่งบ้าง แบ่งยังไงพี่ทำขายหรือไงครับ
ทำขายตัวละสิบห้าบาท
อ๋อทำให้พร้อมเลยใช่ไหมครับ
ทำให้พร้อมเลย
อ๋อ ทำให้พร้อมเลยนะครับตัวละสิบห้าบาทเท่านั้นพร้อมกินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเบอร์โทร
ทำเองก็ได้โลละสิบบาท
เอาถ้าทำเองโลละสิบบาท ถ้าทำขายโลละสิบห้าหรือตัวละ
ตัวละ
ตัวละสิบห้าอ่า นี่ครับเพียบ มีเป็นคลังแสงเลยครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวผมจะมีเบอร์ติดต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวทุกท่านก็ติดต่อเดี๋ยวให้คุยกับพี่วันสายตรงได้เลย โอ้เพียบเลย นี่กำลังฟัก กำลังฟักอยู่ โอ้ไก่เพียบเลยครับ นู่นครับ นี่ ตัวเด็ดๆอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับโซนนี้จะเป็นโซน จิ้งหรีดเดี๋ยวให้พี่วันเปิดให้ดู กินแล้วเสียงดีครับ
อืม
นี่เพียบเลยครับ
เห็นไหมกำลังเล็กอยู่
อันนี้จะประมาณกี่อีกนานไหมพี่
อีกประมาณ สี่อาทิตย์นะ
อีกเนื้อหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนกินได้ครับหนึ่งเดือนออเดอร์ได้ครับ
เนี่ยกำลังโตกำลังออก
นี่ ไล่เรียกกันเลยใช่ไหมโอ้นี่ไล่ไล่กัน
อืมไล่เรื่อยไม่ตรงกัน
มีอยู่ห้าลัง
ไล่ไปเลยแหละเนี่ย
อืม
กำลังตกออก
เดือนหน้านะครับ กินได้ ขายยังไงครับจิ้งจิ้งหรีด
โลละสิบเออโลละยี่สิบบาท
โลละยี่สิบบาท
จ้ะ
นี่เพียบห้ามกินอะไรผักไอ้ยอดมันเหรอ
ร้อนๆเลย ยอดมัน
ยอดมัน
เกิดมันจะโตก็เอาอ้อยให้กิน
อ๋อ
แบบโตแล้วเวลาเราจะจับมาเอาอ้อยให้กิน
อ๋อมันจะได้
อืม
รสชาติเกี่ยวกับ
รสชาติมันจะหวาน
โอ้โห
อร่อย อร่อย
อร่อยนะ
กินอ้อย
อ่าครับอีกประมาณหนึ่งเดือนเจอกัน
กัน
โซนนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวครับ นี่ โอ้ถั่วสวยมากครับถั่วนี้ออกไม่ทันครับมีแต่คนจองครับ
ออกไม่ทัน
ยาวจริงๆ
ยาวมาก
เพราะถั่วของยาวครับ
คนปลูกยาวก็ชื่อยาวก็ยาว
อ๋อแฟนพี่วันก็ชื่อพี่ยาว ปลูกถั่วฝักยาวมันก็ต้องยาวครับถั่วยาว <laughs> นี่ครับ ผมถึงบอกว่าคนไทยเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องครัว นี่ก็มีครบนะครับ ครับ ข่าตะไคร้ กะเพรา พริก มีครบครับนี่ครับ ถ้ามีอย่างนี้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อที่ไหนแล้วครับ อยู่ได้อย่างสบาย นี่ครับอย่างละเล็กอย่างละน้อย นี่ตอนนี้กำลังสวย
ผักอีตู
พี่วันบอกทำไมไม่มาวันว่างๆ
เออวันนี้
จะทำขนมจีนให้กิน ไม่เป็นไรครับวันนี้ถือว่ากำนันไม่มีรับปาก
มีลำปางวันหน้าวันหน้าเดี๋ยวจะทำนมจีนแซ่บๆให้กินเลย
นะไม่เป็นไรกำนันรู้จักบ้านแล้ว ตอนนี้ครับกำนันพบขโมยครับ ลิงตัวนี้ใหญ่ครับนี่ลิงใหญ่ไม่ใช่น้อย ลิงศรีสะเกษ
กลัวนะเนี่ย อุ้ยดูดิ
ครับ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ
อันนี้เจ้าของบ้านก็เป็นใจนะครับตอนนี้
อะไรมันเข้าตาวะ
ครับ
อ้าวเจอก็พี่ก็ลองไว้ดิ
โอ้หมดแล้วหล่นมาแล้ว
โอ้ดวงอะไร
นู่นไอ้พวกนู้นน่ากินมากเลยครับ ไอ้ลูกนี้มันโคตรน่ากินเลยเว้ยเฮ้ย
อุ้ยมันล้มมันล้มยัน
ไม่เป็นไร
ล้ม
ติ๊ก ติ๊กทำใจดีๆไว้ติ๊ก
ขาสั่นแล้วพอแล้วเอ้า ได้แค่นี้แหละ
นี่ได้มาแล้วครับมะยมครับมะยม
นี่
หากินยากนะครับในบรูไนไม่มีนะครับมะยม
พูดถึงไม่ได้กินนานมากเลยอ่ะ
แต่บ้านพี่วันมีนะครับ
ไม่ได้กินนานมากเลยอ่ะ
แจ้ง พิกัดไปแล้วที่นี่ครับกำลังแพ็คปลาทูครับ
แพ็คปลาทูอ้วน
นี่ อ้วนกว่ากำนันอีก อ้วนกับกำนันก็ปลาทูเจ้วันนี่แหละ
ๆใช่กันเลย
วันนี้มีเพื่อนมาด้วยครับชื่อติ๊ก
สิ
เก่งทุกอย่างขึ้นต้นไม้ก็ได้ครับ
ต้นไม้ก็เก่ง
พี่วานมีบริการส่งได้ถึงไหนครับ
แถว สลายา
บรรดาเจรดง
บรรดาจรุด้งสลายโยน
สลายนละแวกนั้นนะครับ
ส่วนมากพี่ จะจะถ้าทำกลางคืนอ่ะ
ไม่ค่อยมีนะ
เออมันไม่มีแมลงวันส่วนมากพี่จะทำกลางคืนถ้าพี่ไม่รีบจริงๆพี่ไม่ทำกลางวันนะ
อืมวันนี้พิเศษกำนันมาก็เลยทำกลางวัน
ปลาทู เออวันนี้รู้ว่ากำนันมาก็เลยรีบทำไว้ให้เนี่ย
นี
อ้วน่
ขอบคุณมากครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับวันนี้ได้กี่แพ็คเอ่ย
ห้าสิบเอ็ดแพ็ค
สิบเอ็ดแพ็ค เรียบร้อยครับปลาทูตัวใหญ่ๆ อ่าครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับพี่วันนะครับพี่วัน
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าอันนี้คือสาวสุพรรณบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
มันคนมาเดียวกัน
เออหน้าตาจะดีหมดแล้วคนสุพรรณอ่ะ
ไม่คุยเลย
พี่วันนี่ เป็นคนไทยที่ ทำแหนม
อืม
ไส้กรอก
ก็
ปลาส้ม แคบหมู น้ำพริก
แจ่วบอง
แจ่วบอง แล้วก็หลายอย่างครับเดี๋ยวกำนันจะลงรูปให้ดู
เยอะแยะเลย
แล้วก็ จะมีไก่ ไก่นี่จะแบ่งนะครับแบ่งถ้าเอ่อเอาไปทำเองก็จะเป็นกิโลละสิบเหรียญ
ใช่
แต่ว่าถ้าทำ ถ้าแกทำให้แกแกขายตัวละสิบห้าเหรียญ
จ้ะ
ก็ไซส์ที่แก ก็เดี๋ยวจะมีเบอร์มีเบอร์
โลนิดนิด
เดี๋ยวขอเบอร์ให้เผื่อมีคนสนใจครับเบอร์อะไรครับพี่เบอร์พี่วัน
จ้ะ เจ็ดหนึ่งแปดหกเจ็ดห้าศูนย์จ้ะ
เจ็ดหนึ่งแปด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครับเบอร์พี่วันแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะ Facebook เผื่อใครจะติดต่อได้ครับแกก็จะมีจิ้งหรีด จิ้งหรีดนี่เดือนหน้าครับ ใช้ได้แล้ว กิโลละยี่สิบเหรียญ ใช่ไหม
ใช่
ต่อถูกต้องกิโลละยี่สิบเหรียญ
ถูกต้อง ยี่สิบ
อ่ายี่สิบเหรียญกิโลละยี่สิบเหรียญ
ยี่สิบเหรียญ
แล้วก็จะมีบางครั้งพี่แกจะมีทีมงานหาปลา ก็จะมีปลาเองครับ
มีปลามีปลาไหลพร้อม
อ่าจะมีปลาไหล
ปลาช่อน
มีปลาช่อน
แค่นั้นแหละ
แล้วก็มีปู บางทีมีปูครับ ปูทะเล
ปูนี่ไม่ค่อยได้กิน
นานๆจะมีที
คนหากินหมดคนหากินหมด <laughs> ไม่พอกิน
เอา ถ้าถ้าเหลือก็แบ่ง ถ้าเหลือแบ่งอ่า
ถ้าเหลือพอ
ถ้าเหลือก็แบ่ง
โอเค
เดี๋ยวก็จะมี เดี๋ยวกำนันจะแปะ Facebook ครับติดตามพี่เขาได้เขามีอะไรก็ถามกันได้ครับ
อื ม
ว่าแล้วก็โดยตรงเลยไม่ต้องผ่านกำนันก็ได้ครับ คือถามได้เลยว่ามีอันนี้ไหมพี่สนใจก็ติดต่อเรื่องการจะส่งก็คุยกันได้เลยเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งแปดหกเจ็ดห้าศูนย์จ้า
เจ็ดหนึ่งแปดหกเจ็ดห้าศูนย์ครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่วันก็ลาไปก่อนนะครับ
จ้า
พบกันใหม่ อี พี หน้าครับกำนันจะไปเยี่ยมบ้านใครติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บาย